เป็นไงบ้างพี่โส่ยตัวนี้
โอ้ตัวนี้ก็ยัง ยังกึ่งกึ่งประทับใจดีกว่าพูดได้กึ่งกึ่งประทับใจดีกว่า
อ้าวเขาเทียบกับมังกรไม่ไม่โอเคอะ
อ่าดีกว่ามังกรเพราะอย่าลืมว่าตัวเนี้ยใส่ลูกเล่น อ่าแสงแสงไฟกับเสียงมาให้ด้วย
อ่า
ให้เราคิดถึงเดกาเรนเจอร์
อุ้ยเสียงเขาเปลี่ยนอีกตอนเป็นร่องรถกับร่างนี้
อ่าใช่อันนี้เป็นท่าไม้ตาย อ่าเพราะฉะนั้นอ่าท่าไม้ตายของเขาเนี่ยเขามีลูกเล่นตรงนี้ด้วยปึ๊บอ่าตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาปืนอันนี้ทำปืนได้
อ๋อ อ่า อ่าหุ่นยนต์ปืนคู่
มันจะเป็นมันจะเป็น
ตอนแรกมันเป็นปืนแม็กอ่าแม็ก
แมกนัมอ่ายิงเป็น Gatling Gatling อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวหมุนหมุนหมุนตามนะอ่า
อ่า machine machine อ่า Gatling อ่า
นี่ มันทำให้มันทำให้คิดถึงมันมันทำให้คิดถึงกลิ่นอายเดกาเรนเจอร์หน่อยตรงที่ว่าอ่าอันนี้คือ
มันใช้เป็นหุ่นที่ใช้ปืนสั้นรัวศัตรูประมาณนั้นปะ
ปืนคู่ปืนคู่ใช่ไหม
อ่าปืนคู่กู้โลก
อ่าเราคิดถึงไอ้เนี่ยไอ เดกาเลสอะ
เย็ด
อาวุธของเดกาเลสอะคือปืนคู่อย่างเงี้ย
อ่านี่ไงเนี่ย
อ่า
อ่า
เนี่ยมันทำให้ให้เราคิดถึงคิดถึง ไอเดกาเรนเจอร์ไงอันนี้ถึง อันนี้ชอบอยู่ชอบอยู่
ชอบอยู่แต่แบงค์ชอบไอ้ที่ว่าตรงล้อมันเป็น Gatling อ่ะโครเมียมสีทองของพี่มันเก่าแล้วนะตามสภาพคนขาย
อ่า ก็มันของของเล่นนะนะตอนนั้นเด็กเขาคงเล่นเยอะแหละ
มันก็ อ๋อนี่เราเอามาจับศพเด็กหรือว่าไงดึงจากมือศพมาเลยหรือว่า อ๋อ
<laughs> ประมูลมาแต่ของเล่นตอนนั้นน่ะเขาทำมาเพื่อให้แบบเด็กยุคนั้นน่ะเขาเล่นแล้วคือ
อ๋อประมูลมา
บอกเลยว่า อ่าตั้งแต่โกออนตั้งแต่อะไรอย่างเงี้ยมันทำเพื่อให้เด็กเล่นจริง
อืม โอเคเข้าใจได้
ๆอ่า
อ่ะตัวนี้ให้กี่คะแนนพี่ accessory ตัวนี้
ตัวนี้ให้แปดจุดห้า
แปดจุดห้ากับมังกรตัวนี้ชอบตัวไหนมากกว่ากัน
ชอบตัวนี้มากกว่าเพราะคิดถึงคิดถึงเดกาเลสมากกว่า
อ๋อ
ตอนนั้น
มีความหลังกับเดกาเลสโอเคพี่ชอบปืนคู่วางกันเถอะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคขอบคุณครับ